君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะมาพบกันอีกแล้วนะครับกับเฮียอ้วนคนบ้าบอล วันนี้เฮียอ้วนก็จะมีทีมเด็ดบอลประจำวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง นะครับ เป็นเกมพรีเมียร์ลีกทั้งสองทีมอีกแล้วนะครับ เดือดเดือดกันเลยครับวันนี้คู่แรกนะครับลิเวอร์พูลนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับ เริ่มเตะกันตีสองสี่สิบห้านะครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับวูฟแฮมตันนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ เตะตีสองสี่สิบห้าเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ ว่าบทวิเคราะห์ของเฮียอ้วนจะเป็นยังไงในวันนี้ เริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับลิเวอร์พูลครับเจ้าบ้านนะครับหงแดงลิเวอร์พูลสถิติถือว่าค่อนข้างสวยหรูเลยทีเดียวนะครับ ชนะไปถึงสี่เสมอหนึ่งแถมนัดล่าสุดนะครับถล่มคาร์ดิฟซิตี้ไปนะครับในศึก เอฟ เอ ครับทำให้เข้ารอบต่อไปใน เอฟ เอ ครับได้นะครับ ส่วนจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับ สถิติล่าสุด ห้า นัดหลังสุด ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ครับ และเพิ่งอกหักไปจากเกม เอฟ เอ ครับนะครับ ซึ่งแพ้ให้ทีมอย่าง Nottingham Forest ไปถึง สี่หนึ่ง ซึ่งนัดนี้สำคัญกับ ทั้งสองทีมมากๆครับ ถ้าใครได้แต้มไปก็จะเป็นขวัญและกำลังใจ ในการแข่งต่อไปเลยนะครับ มาพูดถึงการดวลกันครั้งล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด ห้า นัดตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ลิเวอร์พูลครับ เก็บชัยไปได้ สอง และเลสเตอร์ สอง นะครับ และเสมอกัน หนึ่ง นัด ถือว่าเป็นฟอร์มที่ดูดีเลยทั้งคู่ คู่นี้เฮียอ้วนคิดว่าพอฟัดพอเหวี่ยงอีกแล้ว เดี๋ยวต้องไปดูติดตามสูตรกันท้ายคลิปนะฮะ มาต่อกันเกมที่สองนะครับ เป็นเกมระหว่างวูฟแฮมตันนะครับ อันดับแปด จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอันดับหกอย่างอาร์เซนอลนะครับ ซึ่งแต้มนี้ถือว่าสำคัญกับทั้งสองทีมมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะกับอาร์เซนอลเพราะหากชนะได้ จะขึ้นไปอยู่ที่สี่แทนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับ ตอนนี้เรียกได้ว่าขับเคี่ยวกันน่าดูครับในพื้นที่สี่อันดับ ของหัวตาราง ส่วนผลงานนะครับ ล่าสุดวูฟนะครับ ชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับ ถือว่าฟอร์ม เอาเรื่องเอามากๆ ก็คือฟอร์มโหดอย่างโหดเลยนะครับ ส่วนอาร์เซนอลนะครับ ฟอร์มตรงกันข้ามเลย ซึ่งอาร์เซนอลห้านัดล่าสุดไม่ชนะใครเลยนะ แพ้ไปถึงห้าเลยนะครับ เก็บไม่ได้แม้แต่แต้มเดียวนะครับ สถิติที่น่าสนใจที่ทั้งสองทีมเคยเจอกันนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด วูฟแฮมตันนะครับ ชนะอาร์เซนอลไปถึงสามเลยนะครับ และอาร์เซนอลชนะแค่หนึ่ง และเสมอกันอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งวูฟ การเจอกับอาร์เซนอลในบ้านตัวเองนั้นถือว่าแข็งแกร่งมากๆเลยครับ เพราะว่าไม่เคยแพ้อาร์เซนอลเลยนะครับ งานนี้เรียกว่าอาร์เซนอลที่ไม่มีตัวหน้าเป้าโหดๆอย่างโอบามิยังแล้ว ถือว่า ฟอร์มยังเค้นไม่ได้เลยนะ ตั้งแต่เสียโอบามิยังไป ต้องมาดูว่าผู้เล่นที่เหลือ อย่างลากาเซต หรือว่าเอมิลสมิธโลจะทำอะไรได้บ้างหรือไม่ในนัดนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปชมสูตรท้ายคลิปกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่อยากให้กำลังใจเฮียอ้วนก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เอาละฮะใครที่ดูมาถึงตรงนี้เฮียอ้วนคนบ้าบอลก็ ต้องบอกเลยว่าดีใจด้วยนะ เพราะว่าท่านกำลังจะได้สิ่งที่ดีที่สุดจากเฮียอ้วนไปนะฮะ นั่นคือตัวนี้นะครับ สูตร Wow Life ของเฮียอ้วนที่ใช้ ช่วยในการวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับ เราก็เข้ามาล็อกอินเรียบร้อยนะครับ โดยสูตร Wow Life ตัวนี้นะครับ ก็จะมี สูตรเกมมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นคาสิโนสล็อตไฮโล แล้วก็ฟุตบอลนะ เดี๋ยวตัวนี้เฮียอ้วนก็จะกดมาที่ฟุตบอลเลยนะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วเฮียอ้วนก็จะทำการเลือกลีกที่ได้วิเคราะห์ไปนะครับ นั่นก็คือพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเอง แล้วก็มาเลือกคู่การแข่งขันคู่แรกจะเป็นลิเวอร์พูลกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับ แล้วเราก็กดคำนวณได้เลยนะครับ โอเคฮะเรียบร้อยฮะนี่ฮะผลออกมาเจ้าบ้านนะชนะ สองศูนย์ นะฮะ เดี๋ยวเราไปดู กันคู่ที่สองต่อเลยนะครับ ก็เลือกต่อไปได้เลยนะครับ คู่ที่สองจะเป็นวูฟแฮมตันปะทะอาร์เซนอลนะครับ แล้วเราก็กดคำนวณได้เลยครับ โอเคฮะนี่ฮะผลออกมาเป็น หนึ่งหนึ่ง นะฮะ โอเคฮะ แล้วก็มาถึงหน้าที่เราจะเลือกใช้แล้วนะฮะ เรามาดูทั้งสองคู่กันเลยนะลิเวอร์พูลผล สองศูนย์ นะฮะ เราก็จะเลือกอันนี้นะครับ แล้วก็คู่ที่สองนะครับวูฟแฮมตันกับอาร์เซนอล เสมอ หนึ่งหนึ่ง เฮียก็จะขอเลือกอืม อันนี้แล้วกันนะครับ เลือกอาร์เซนอลนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ใส่ได้ตั้งแต่สิบบาทแล้วครับ แต่นี่เฮียจะใส่หนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็กดตกลงได้เลยนะครับ กดโอเค แล้วก็โอเค สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้สูตรอย่างนี้นะครับ เฮียก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ทักมาได้ทางใต้ description เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ